ทรงธรรม องค์สมเด็จพระภูมิพล ราชาของประชาชนทรงอุทิศตนเพื่อไทยแผ่นดิน น้ำพระทัยพระองค์ทรงหลั่งไหลอาบไทยเอิบทิน ประโยชน์สุขทั่วทั้งธานิน เกิดขึ้นแก่พระสกนิกร ทุกทิศทั่วไทยใกล้ไกลเสด็จ เสโทหลั่งไหลหยาดเม็ด เหนื่อยทั้งองค์ไม่ทรงอาวรณ์ ปีแล้วปีเล่า เฝ้าทรงงานมิได้ทรงหยุดหย่อน ทรงเสด็จคลายทุกข์ดับร้อน ให้ไทยหายคลายสิ้นกังวล หลากหลายโครงการ ที่พระองค์ได้ทรงดำริ พระทรงตรองตริ ช่วยไทยทั่วทุกแห่งหน เสด็จเองเห็นเองทรงรีบเร่งทำให้เกิดผล ความสุข จึงถูกบันดล ขึ้นทั่วไทยด้วยพระบารมี ทรงครองแผ่นดินบ้านเมืองโดยธรรม โดยที่พระองค์ทรงนำ ทรงทำให้เป็นแบบอย่างที่ดี เศรษฐกิจพอเพียงใช้ชีวิตยึดธรรมข้อนี้ แสงสุขส่องทั่วธานีเมื่อแผ่นดินนี้มีธรรมนำทาง